สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RaszerTH Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านแพทช์อัปเดตเกม Black Myth Wukong เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะครับ หลังจากที่ตัวเกมนั้นได้ปล่อยเกมออกมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะครับ เรียกได้ว่ามีเสียงตอบรับและยอดขายถล่มทลาย ทั้งในด้านรายได้และรีวิวมาจนถึงวันนี้นะครับผม ตัวเกมนั้นได้มีการปล่อยแพทช์อัปเดตมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สี่โมงเย็นบ้านเราวันนี้นะครับ ก่อนทำการอัปเดตในแพทช์โน้ตก็ได้มีประกาศสิ่งที่จำเป็นสำหรับการอัปเดต สาม อย่าง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเกมนะครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนการติดตั้งแพทช์จะมี สาม อย่างนี้ครับผม ข้อแรกนะครับ ขนาดของแพทช์ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะไบต์ เนื่องจากกลไกการอัปเดตของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ของคุณจำเป็นต้องสงวนพื้นที่ว่างบนดิสก์ประมาณ เก้าสิบสอง กิกนะครับ คือไม่จำเป็นต้องอยู่บนดิสก์เดียวกันก็ได้ เพื่อเป็นการเก็บไฟล์อัปเดตชั่วคราวนะครับผม ก็คือเหมือนให้เรามีพื้นที่สำรองเก็บเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะอัปเดตแพทช์นั่นเอง เก้าสิบสอง กิกนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตเวอร์ชัน พี ซี นะ ข้อที่สองครับผม หากคุณติดตั้ง mod ในเกม การติดตั้งแพทช์นั้นอาจทำให้เกิดปัญหาได้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเกมมีปัญหาหรือว่าเข้าไม่ได้เนี่ย ให้เราทำการถอนการติดตั้ง mod ที่ติดตั้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ verify ไฟล์เกมที่อยู่ใน Steam หรือว่าแพลตฟอร์มของคุณนะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่ได้ก็คือหลักๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องการใส่ mod นะครับ ต้องถอน mod ออกก่อนนั่นเอง ทางเกมเขาก็เตือนมาประมาณนั้นครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ เกมเขาก็บอกว่าหากพบว่าการอัปเดตนั้นมีขนาดใหญ่เกินไปผิดปกติ หรือว่านานเกินไปนะครับ หรือเกมค้างอะไรก็แล้วแต่ ก็คือให้ถอนแล้วก็ติดตั้งการอัปเดตใหม่ หรือว่าถอนแล้วก็ติดตั้งเกมใหม่ไปเลยครับ หรือไม่ก็ส่งคำถามติดต่อไปที่เว็บไซต์หลักเว็บทางการของเกม Black Myth Wukong ได้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปจะไปส่วนเนื้อหาของแพทกันเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ข้อหนึ่งครับ มีการปรับปรุงกระบอง SpikeShaftStaff นะครับ หลังจากที่อัปเดตแพทแล้วกระบองนี้จะมีค่า stat เพิ่ม mana สูงสุดขึ้นมา สามสิบ นะครับ โอเคครับผมไปข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็คือจะเป็นการ buff ชุดเกราะแมลงนะครับ Insect Armor ซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากอัปเดตจะเพิ่มระยะเวลาของผลยาทั้งหมดอย่างมากนะครับ ก็คือ buff ชุดเกราะแมลงให้เก่งขึ้นไปอีกนะครับผม ส่วนในข้อที่สามครับ จะเป็นการลดเอฟเฟกต์ของระยะเวลาการใช้การสะท้อนของสกิล Rock Solid นะครับ ซึ่งจะได้เป็น buff ของ relic ชิ้นที่สองที่ชื่อว่า Farming Ear buff อันที่สองนะครับ Sound as a Bell อันนี้นะครับผม มันเป็น relic ที่เราได้ตอนจบ chapter ที่สองนะครับ แล้วก็เมื่อเราเลือกอันที่สองก็คือมันจะมีผลกับสกิล Rock Solid นั่นเอง เป็นการปรับลดระยะเวลาของการกระทำให้แคบลงนั่นเองครับ ถัดไปข้อที่สี่ครับ จะเป็นการแก้บั๊กที่ตัวละครของเราสามารถ รักษาผลของ Ring of Fire นะครับ ก็คือสกิลวงเวทไฟของเรานั่นเอง ให้ต่อเนื่องได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างนะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนการแก้บั๊กนะครับ อันนี้ ส่วนข้อที่ห้านะครับ จะเป็นการแก้บั๊กอีกหนึ่งสกิลนะครับ ก็คือเป็นสกิล Immobilize นะครับ หรือสกิลแช่แข็งนั่นเอง ซึ่งเมื่อเวลาแช่แข็งเสร็จนะครับ มันจะมีผลเพิ่มความเสียหายนะครับ ทีนี้มันจะไม่ถูกลบออกในบางสถานการณ์นะครับ ในบางเงื่อนไข ซึ่งเขาก็จะแก้ไขให้มันผลของมันหายไปอย่างถูกต้องนั่นเองครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการปรับการเปลี่ยนแปลงใน New Game Plus หรือว่าการเล่นรอบใหม่นะครับ ข้อแรกครับผมหลังจากที่เราเข้าไปเล่นรอบใหม่นะครับ ตัวละครของเราสามารถเข้าไปซื้อ fine gold Theard นะครับ ก็คือเป็นไอเทมอันนี้นะครับสำหรับการ craft ชุดพวกชุดเทพๆต่างๆ สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี Yin Tiger นะครับผม ก็คือพี่เสือของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอัปเดต patch นี้พี่เสือของเราจะไม่ได้ขายนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถซื้อได้ที่พี่เสือกันแล้วนะครับ แต่ต้องเป็น New Game Plus เท่านั้นนะครับ ส่วนในข้อที่สองนะครับ จะเป็นการแก้บั๊กนะครับ ไอเทม Tadpole นะครับ จะเป็นไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดสปิริตพวกกบนะครับ แล้วก็จะเป็นไอเทมพวกบุจิสวาเลฟแฮนนะครับ ก็คือเป็นของที่เอาไว้ใช้แลกซื้อน้ำเต้าในตำนานนั่นเอง ก็คือบั๊กพวกนี้นะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ drop นะครับ เวลาเราชนะบอสได้ก่อนเงื่อนไขบางอย่างเนี้ย มันจะไม่ drop ของ ทีนี้เขาจะปรับให้มัน drop ปกตินะครับ ไอเทมสองชิ้นนี้นะครับผม ในส่วนของ New Game Plus ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการปรับอัปเดตแก้ไขบั๊กส่วนต่างๆในเกมนะครับผม ในส่วนแรกนะครับจะเป็นการอัปเดตสำคัญของเกม ส่วนใหญ่จะเป็นการ fix การแก้บั๊กต่างๆนะครับผม ข้อที่หนึ่งครับ แก้ไขปัญหาเกมขัดข้องบางครั้งระหว่างการต่อสู้กับบอสบางตัวนะครับ หากเราติดตั้งภาษาบน Windows เป็นภาษาตุรกีในเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าบ้านเราก็คงไม่มีใครติดตั้งภาษาตุรกีนะครับ ข้อสองครับ แก้ไขปัญหาการขัดข้องและข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขเฉพาะนะครับ อันนี้เขาก็ทางเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเฉพาะแบบไหน งั้นเราก็ไปต่อกันที่ข้อที่สามกันเลยครับ ข้อที่สาม แก้ไขปัญหาทำให้ไม่สามารถเก็บ Achievement ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างถูกต้องในบางสถานการณ์นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการแก้บั๊กที่ Achievement ไม่ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบางคนที่เจอนะครับ อันนี้ก็มีการอัปเดตแก้ไขให้เรียบร้อยครับผม ข้อที่สี่ เพิ่มการตรวจจับและแจ้งเตือนอัปเดตเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการและเวอร์ชันของ Driver Graphic ก็คือหมายถึงว่าเขาจะมีการแจ้งเตือนเมื่อให้เราอัปเดต โอ เอส หรือว่าการ์ดจอนั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็นข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเป็นการปรับปรุงประสบการณ์การต่อสู้กับราชาปีศาจปรมาจารย์เต่าร้อยขานะครับ ก็คือบอสใน chapter ที่สี่ที่มันเป็นตะขาบครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับผม ข้อต่อไปข้อที่หกครับ แก้ไขปัญหาที่ทำให้ตัวละครหลักนั้นถูกโยนออกนอก Illusion Wall หรือว่ากำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างการต่อสู้กับ พวกหัวหน้าปีศาจหรือราชาปีศาจบางตัวนะครับหลังจากนี้เราอาจจะไม่ต้องตกเหวแบบแปลกๆ อยู่ๆเราก็ตกเหวในจุดที่มันเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วเราก็เผลอตกไปโดนบอสตีกระเด็นตกอะไรเงี้ยครับ ข้อที่เจ็ดครับ แก้บั๊กปัญหาศัตรูบางตัวอาจจะไปติดค้างอยู่ในบางที่ในบางสถานการณ์นะครับ ส่วนข้อที่แปดครับ แก้ไขบั๊กที่ทำให้ศัตรูบางตัวไม่สามารถถูกฆ่าได้ภายใต้เงื่อนไขเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนก็อาจจะมีบางตัวที่ต้องใช้เงื่อนไขบางอย่างในการฆ่าแล้วพอเราฆ่าด้วยวิธีอื่นมันอาจจะไม่ตายอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นการแก้ไขตรงนั้นครับ ข้อที่เก้าครับ จะเป็นการแก้ไขปัญหาการเปิดเมนูของเรานะครับ และทำให้บอสหรือศัตรูบางตัวนี้ skill ล้มเหลวนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการเปิดเมนูเพื่อ cancel skill ของบอสนั่นเองครับ บั๊กตรงนี้ก็จะถูกแก้ไขนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สิบครับ แก้ไขบั๊กตรงภาพจิตรกรรมฝาผนังใน Great Pagoda นะครับ ที่แสดงผลไม่ถูกต้องก็ปรับให้แสดงผลอย่างถูกต้องครับผม ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สิบเอ็ดจะเป็นแก้ไขปัญหาโมเดลตัวละครใน The Flaming Mountain นะครับ อยู่ใน chapter ที่ห้าที่ไม่โดนลบออกอย่างปกตินะครับ ให้โดนลบออก เวลาตายอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนถัดไปส่วนของการแก้ไขปรับปรุงอื่นๆครับ ทีนี้จะมาเป็นในส่วนของการ อัปเดตอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นการอัปเดตเล็กน้อยๆในส่วนของการแปล บางส่วนนะครับสำหรับการแปลภาพ portrait บางรายการนะครับผม ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดใน คำบรรยายและก็เนื้อเพลงนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับก็คือแก้ไขข้อผิดพลาดในเสียงพากย์ภาษาอังกฤษบางส่วนครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านแพทช์ Black Myth Wukong Update เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวคิดว่าที่หลายๆคนชอบก็คงเป็นการปรับให้พี่เสือ Yin Tiger นะครับ
Looking at that Buddha over there.
มาขาย fine gold Theard นะ เพราะว่ามันเป็นของที่ใช้เยอะและหายากมากๆเป็นวัตถุดิบในการทำชุดเทพต่างๆส่วน
Button. Me and you, we look way smaller.
เซตเกราะแมลงที่ปรับมาให้มีระยะเวลา buff นานขึ้นก็น่าสนใจ เหมือนกันครับ
You see no Buddha because you think no Buddha.
ว่า จะโหดขนาดไหน ต้องลองไปเล่นกันดู ในส่วนของวันนี้นั้นถ้าผมแปลผิดหรือว่าอ่านชื่อ skill หรือชื่อบอสหรือชื่อไอเทมบางอย่างผิดพลาดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ยอมรับเลยจริงๆว่าชื่ออ่านยากมากๆ ก่อนจากกันไปอย่าลืมที่จะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกำลังพัฒนาช่องให้เติบโต
True hearts find their path, and the Buddha is
ต่อไปเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดี ครับ
Why not worship around?